One Topic by ตีสิบเดย์ เปลี่ยนเบอร์แล้วชีวิตปังขึ้นจริงหรือไม่
เจ้าของกิจการหลาย ๆ แห่งนะคะ ก็นิยมที่จะใช้เบอร์มงคลนะคะ รับสายแทบไม่ทันเลยนะคะ
เบอร์มงคลหนึ่งเบอร์ สามารถมงคลได้ทุกด้านหรือไม่
จริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่ามันเป็นไปได้นะคะ คำว่าเบอร์มงคลเนี่ยแปลว่าอะไร ต้องมงคลทุกเรื่องราวใช่ไหมคะ ไม่ว่าการเงินความรักสุขภาพ คือต้องมงคลทุกหลักนะคะ ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ ทั้งหมดจะมี เก้า คู่ด้วยกัน รวมทั้งผลรวมที่เป็นตัวเลขทุกคู่นะคะ รวมทั้งตัวเลขผลรวมจะต้องเป็นเลขคู่มิตรและคู่สมพลนะคะ ทั้ง สิบ หลัก จึงจะได้ชื่อว่าเป็นเบอร์มงคลจริงนะคะ ส่วนจะให้ความมงคลเท่ากันหรือไม่ในทุกเรื่อง อันนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าจะต้องเน้นค่ะว่าคนคนนั้นเนี่ยที่จะเปลี่ยนเบอร์เนี่ยเน้นเรื่องอะไรเป็นหลัก ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะให้ความมงคลไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ ในแต่ละเบอร์ต้องอยู่ที่ว่าจะต้องการคู่เลขไหนให้ส่งผลเรื่องใดให้มากที่สุดแบบนั้นนะคะ แต่ละอาชีพนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีตัวเลขที่สนับสนุนที่แตกต่างกันนะคะอ่ะอย่างเช่นคนที่ทำด้านค้าขายคือเป็นเซลล์นะ ที่จะต้องวิ่งหาลูกค้าใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยต้องมีอะไร ต้องมีการเจรจาการพบปะหรือการพูดคุยใช่ไหมคะ ที่ทำให้เกิดเมตตามหานิยมนะ อันนี้ก็อาจจะมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็อย่างเช่นเลขอ่าสามหกนะคะ เลขสองสี่นะคะ หรือว่าต้องการความน่าเชื่อถือ อย่างเช่นเซลล์ที่ขายอะไรเกี่ยวกับวิชาการ เช่นเครื่องมือแพทย์ใช่ไหมคะ ตรงนี้อาจจะต้องมีเลขสี่หนึ่ง สี่ห้า อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นนะคะ แต่บางคนทำอาชีพเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับวิศวกรอย่างเงี้ยค่ะ วิศวกรเป็นงานก่อสร้างนะคะ ก็จะต้องมีความรู้ ต้องเก่งวิชาการด้วย ก็คือ สี่หนึ่ง สี่ห้า เหมือนกัน แต่วิศวกรเกี่ยวกับเครื่องมือและเมคานิกใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีเลขสามหรืออังคาร สาม อาจจะคู่กับหกก็ได้ หรือสามกับเก้า เก้ากับสาม อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นค่ะเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะคะ อาจารย์ก็มีนักธุรกิจท่านหนึ่งนะคะ ก็เป็นเจ้าของบริษัทนะคะ ทำรีโนเวทบ้าน ลูกค้าค่ะ เข้ามาจนที่เรียกว่าท่านเนี่ยรับสายแทบไม่ทันเลยนะเนื่องจากว่าเจ้าของกิจการหลาย ๆ แห่งนะคะ ก็นิยมที่จะใช้เบอร์มงคลนะคะ จนที่เรียกว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยค่ะ ให้การศึกษาหาความรู้ในเรื่องศาสตร์ของตัวเลขเนี่ยมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งนี้เนี่ยอาจารย์ก็ได้รับ feedback ในจุดนี้เหมือนกันนะคะ จากนักธุรกิจว่าอยากให้เราเนี่ยทำการถ่ายทอดวิชานะคะ ในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขให้ อาจารย์ก็เลยจัดขึ้นมาเป็นคอร์สสอนนะคะ แบบ one day นะคะ คือวันเดียวเนี่ยรู้ครบจบสำหรับใช้ในการทำธุรกิจนะคะ สำหรับนักธุรกิจในเรื่องของการดู เลขทะเบียนรถนะคะ ในการหาเบอร์มงคล หรือแม้กระทั่งนะคะ ในการเจรจาติดต่อต่างๆเนี่ยนะคะ ซึ่งใช้ศาสตร์ตัวเลขเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็เลยจัดเป็นคอร์สเลขรหัสไขชีวิตสู่ความมั่งคั่งนะคะ ให้กับนักธุรกิจหรือผู้ที่สนใจจะทำค้าขาย หรือแม้กระทั่งผู้ที่สนใจที่จะทำในเรื่องของเบอร์มงคลนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็มีผู้ให้ความสนใจเข้ามาเรียนกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ เพราะของอาจารย์เนี่ยจะเป็น Intensive Course หลักสูตรเร่งรัดนะคะ ใช้เวลาเพียงวันเดียว แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ตั้งแต่ชั้นต้นถึงชั้นสูงเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่เราจะไปตรวจดวงชะตากับใครนะคะ อยากให้หารีวิว หรือว่า search ข้อมูลนะคะในออนไลน์นะคะ แต่ถ้าเราหาไม่เจอจริงๆเนี่ยและท่านตัดสินใจว่าเราจะไปพบหมอดูคนนี้เนี่ย เพราะว่ามีเพื่อนหรือมีญาติแนะนำนะคะ ขอให้ท่านเนี่ยอย่าเพิ่งเล่าเรื่องราวอะไรทั้งหมดให้เขาฟังนะคะ อยากให้ท่านอาจจะบอกแค่ข้อมูลเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ฟังเขาพยากรณ์นะคะ แล้วก็จดไว้นะคะ แล้วก็เพื่อมาพิสูจน์ในเรื่องของความแม่นยำ อีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับบางท่านเนี่ยไปเจอหมอดูที่ให้ทำพิธีกรรมต่างๆนานานะคะ หรือทำการสะเดาะเคราะห์แก้กรรม อาจารย์ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าในหลักของโหราศาสตร์นะคะ ก็ไม่ต่างจากพุทธศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยการแก้กรรมทำแทนกันไม่ได้นะคะ อย่างสำหรับตัวอาจารย์เองนะคะ อาจารย์ก็ไม่รับทำพิธีแก้กรรมใดๆให้ใครนะคะ แต่อาจารย์จะให้เป็นเคล็ดลับให้กับเจ้าชะตานะคะ ไปทำเสริมดวงได้เองนะคะ ถ้าหากท่านใดเนี่ยค่ะ ที่สนใจที่จะเรียนโหราศาสตร์ หรือว่าการดูดวงนะคะ คอร์สศาสตร์เลขรหัสไขชีวิตแล้วนะคะ อาจารย์ก็ยังมีอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ก็คือคอร์สไพ่นพเคราะห์นะคะ หรือว่าการพยากรณ์เนี่ยสามารถติดต่อกับอาจารย์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชีวดี ดอท คอม นะคะ แล้วก็ ไลน์ แอท ชีวดีนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาพูดคุยรับข้อมูลกันได้เลยนะคะ
One Topic by ตีสิบเดย์.